สวัสดีครับ มาพบกันใน คลิปวิดีโอประวัติศาสตร์อีกคลิปหนึ่งนะครับ วันนี้เป็นการชกกันระหว่างคนดัง ทั้งสองฝากฝั่ง ระหว่างฟุตบอลกับนักมวยระดับตำนานของประเทศอาร์เจนตินาทั้งคู่เลยนะครับ ดิเอโก้ มาราโดน่าถือว่าเป็นนักฟุตบอล ระดับตำนานในฟุตบอลโลกในชุดแชมป์โลกนะครับ จะอยู่ในชุดกางเกงสีเหลืองรองเท้าสีดำ ส่วนยักษ์แคระลาเซียซึ่ง เป็นอดีต คู่แข่งคู่บารมีของเขาทรายกาแล็กซี่ของเราเลยนะครับ อยู่ในชุดกางเกงสีขาวขีดฟ้า ซึ่งมีรูปร่างเล็กกว่าฝ่ายมาราโดน่าพอสมควรเลยนะครับ เป็นการชกรายการพิเศษนะครับ โดยจัดที่ ประเทศอาร์เจนตินา เริ่มการชกมา ซึ่งไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่ามาราโดน่า จะมีฝีมือในการชกมวย ชกที่เนียนตาเลยนะครับมีการแลกหมัดกันอย่างอุตลุด ซึ่งเป็นฝ่ายลาเซียนะครับเดินต้อนเข้าไปแล้วออกหมัดเป็นชุด แต่มาราโดน่าก็อาศัยรูปร่างที่ใหญ่โตกว่านะครับคอยดักใช้จังหวะฝีมือสกัดการบุกของอดีตแชมเปี้ยนโลกผู้ยิ่งใหญ่ของอาร์เจนตินาอย่าง ซานโตสลาเซียนะครับ ซึ่งการชกก็เป็นไป อย่างสนุกสนาน มีเสียง แฟนมวย ของประเทศอาร์เจนตินาส่งเสียงดังกันกระหึ่มทั่วทั้ง เวทีเลยนะครับ ซึ่งแฟนๆก็เข้ามาให้กำลังใจนักมวยทั้งคู่อย่างแน่นเวที แน่นสังเวียน ซึ่งการชกก็ดำเนินไปอย่างสนุกสนานนะครับ โดยมีการหยอกเย้าระหว่างกรรมการและนักมวยไปมานะครับซึ่งก็เป็นที่สนุกสนาน แล้วก็ชอบอกชอบใจนะครับของแฟนๆที่เข้ามาชม กันอย่างหนาตาเลยนะครับ การชกก็ยังดำเนินกันไปอย่างสนุกสนานถ้อยทีถ้อยอาศัย แต่ก็มีบางจังหวะออกหมัดกันอย่างหนักหน่วงรุนแรง นะครับเล่นเอา ทั้งคู่เหนื่อยหอบไปด้วยกันทั้งคู่ แม้ว่ายกหลังๆทั้งคู่ก็จะเริ่มหมดแรงออกหมัดกันวืดวาดกันไปมา แต่ก็พยายามออกหมัด สู้กันอย่างสุดฤทธิ์สุดเดชนะครับ โดยที่ ไม่มีการ ต่อยหมัด ลงไปนับหรือล้มให้กรรมการนับเลยนะครับ เป็นการที่ ชกกันสนุกสูสีเป็นอย่างมาก และแล้วการชกก็ สิ้นสุดนะครับ ลงในยกสุดท้าย อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นการชก อ่า เป็นรายการกุศลนะครับ ซึ่ง ทั้งคู่ ก็ได้เตรียมตัวฝึกซ้อมกันมาเป็นอย่างดีนะครับ การชกของทั้งคู่นะครับ ก็เป็นที่สนุกสนานถูกอกถูกใจของแฟนๆในประเทศอาร์เจนตินานะครับ ซึ่งทั้งคู่ก็ถือว่าเป็นวีรบุรุษระดับตำนานของประเทศเลยนะครับ ผลสุดท้าย นะครับ ทั้งคู่ ก็ เข้าสวมกอดกัน นะครับ และแล้วมาราโดน่าก็อุ้มซานโตสลาเซีย ส่งกลับเข้าไปที่มุม เป็นภาพที่น่ารักมากเลยนะครับ